สวัสดียามแลงครับ หลังจากไปรับจ็อบมาแล้วก็เอามาลงต่อครับ งาน คลองไส้ไก่ ตัวนี้ผิวเนียนเลยครับ ดินแน่นเลยครับผม ดินมันแน่น นี่ตอนลงที่แรกเป็นตมลื่นๆนะครับนั่น มาถึงฝั่งนี้ก็เริ่มแข็งขึ้นครับ ข้างล่างเป็นดิน แน่นครับ ดินแน่น ไม่ซื้อว่าแข็งหรอกแต่ว่าแน่นครับ แน่นเลย แน่นๆกันเลยทีเดียว เจ้านี้ก็เช่นเดิมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ถ้าไม่สุดที่นะครับ ถ้ามันไม่สุดที่เขาจะจ้างต่อครับ เจ้านี้ แล้วก็รับจ็อบ นี่ครับ รื้อสระลูกนี้ครับผม ด้วย ลูกบนนี่ครับ พรุ่งนี้นะครับ ว่ากันใหม่ วันนี้ค่ำแล้วครับ เริ่มจะค่ำแล้ว แดดร้อนมากครับวันนี้ ร้อนสุดๆเลย ร้อนเรียกว่า ขับรถไปไหนนี่แอร์ไม่เย็นเลยครับ อืม ไม่กล้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาขับเลยครับ มันร้อนมาก หลงดีใจนึกว่าปีนี้จะไม่มีร้อนนะครับ จะร้อนไม่แรงมาก เมื่อวานกับวันนี้ครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหน้าร้อนมันยังมีอยู่ครับ <laughs> บ้านเมืองเรา <laughs> ตราบใดที่อยู่เมืองไทยนะครับ ไม่สามารถหนีพ้นจาก หน้าร้อนไปได้ครับผม หน้าร้อนที่เรียกว่าร้อนจัดๆนะครับ โค้งไปตามงานนาในงานนี้ครับ ถึงนู่นอ่ะ แปลงนี้จะมีหลายโค้งครับ ชั่วโมงนะครับทำงานชั่วโมงไป สี่ชั่วโมงครับมันก็เลย เสียเวลาไปกับการ ขุดนะครับ เลยได้มาเพิ่งได้มาต่อช่วง ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย ครับ ต่อจากตรงนี้ไป ยิงตรงโน้นครับ เป้าหมายจะเอาให้ถึงรั้ว รั้วฝั่งโน้นครับทำให้โค้งไปตาม ตามรูปคันนาเลยนะครับผม ตามรูปคันนาเลย โค้งไปเลยครับ เพราะว่าเรา จะไม่ดัดให้ตรงนะครับเพราะว่ามันคันนาโค้งเราก็ทำไปตามโค้งคันนาครับตามเจ้าภาพบอกนะครับ ก็จะได้แนวสโคปที่ สวยงามครับแบบนี้ครับผม อืม จัดไป ไม่ให้เสีย เหลืออีกประมาณสัก หกเมตรครับผม หกเจ็ด เมตร ก็จะถึงเป้าหมายครับ เสร็จแปลงนี้แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งครับ สุดท้ายปิดงาน ก็จะย้าย ไปต่างตำบลแล้วครับทีนี้ตำบลอื่นครับ ตำบลละสิบกว่าแปลงครับ อืม แต่ละตำบลก็ได้ความยาวไม่เท่ากันครับ บางตำบลก็ได้ กิโลกว่าๆ สองกิโล